น้องเขียวในที่นี้หมายถึงว่าไอตัว Player of the Week นะครับผมก็ไล่ทำ quest ไว้ตั้งหลายวันแล้วแหละ ก็คงต้องเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ครับ ขอร่างใหม่ไว้ก่อน ถึงแม้ว่าจะมีร่างเก่าๆอยู่นะ ถ้าไม่ใช่ร่าง Showtime ก็ขอร่างนี้นะครับ ร่างนี้ตัน100นะฮะ ขยายเวลาต่อสัญญาไปด้วยนะครับ อ่ะพรีเมียร์ลีกมา ขอฮาแลนด์ตัวแรกได้เปล่าลงทีมซิตี้เลย
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้วันพุธแล้วพรุ่งนี้อัปเดตผมลืมไม่ใช่อัปเดตพรุ่งนี้ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์นะครับผมลืมไปเลยว่าผมลืมน้องเขียวไปได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> ลืมน้องเขียวไปได้ เพราะว่ามันมีอัปเดตนู่นนี่นั่น แล้วมันมีแพ็ค Epic มามีตัวนู่นตัวนี่ต้องทำรีวิวใช่ปะแล้วผมก็ต้องไปเก็บอีเวนต์นู่นนี่นั่นหลาย ๆ อย่างนะครับผมทำคลิปหลาย ๆ อย่างแล้วลืมไปเลยลืมน้องเขียวไปเลย น้องเขียวในที่นี้หมายถึงว่าไอตัว Player of the Week นะครับผมไม่ได้รีวิวไม่ได้พูดถึงไม่คือจริง ๆ มันก็อาจจะไม่ค่อยมีคนสนใจมากนัก ถ้าเทียบกับตัว Epic ที่มีตัว booster ติดเข้ามานะครับเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นตัวเก่าๆส่วนใหญ่นะครับฮาแลนด์ไลท์ซอนมินอะไรพวกนี้ซอนแต่เป็นซอนร่าง Poacher นะครับอ่ะเราไม่พูดถึงรายละเอียดแล้วกันเพราะว่าวันนี้ที่ทำคลิปเนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ก็มีแพ็คใหม่มาอีกนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมขออนุญาตเปิดรัวๆครับของน้องเขียวหน่อยนะครับเพราะว่าก็ไล่ทำ quest ไว้ตั้งหลายวันแล้วแหละแต่กว่าจะเสร็จนะครับแต่ไม่ได้เปิดไงกะจะมาเปิดลุ้นอีกทีนึงก็โอ้โหนึกขึ้นได้วันสุดท้ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอเปิดรัวๆไปเลยแล้วกันนะครับได้ตัวไหนก็ตัวนั้นแหละครับแต่เน้นตัวหลักๆคือตัวแถวบนนะครับผมเออร์ลิงฮาแลนด์ซอนอะไรพวกนี้ซอน Poacher นะครับดีแคไลซ์ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับขอไปพรีเมียร์ลีกครับตัวพรีเมียร์ลีกน่าสนใจที่สุดแล้วเลยแพ็คนี้นะเนี่ยพูดถึงพรีเมียร์ลีกไปลีก้าไหนเนี่ยลีก้าไหนวะนะ ลีก้าไหนเนี่ยเบอร์8ปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บเบนฟิก้าแบ็กซ้ายว่าผมว่าเป็นเปเป้ไม่ใช่นะ มาครับ มาต่อ ID ที่2นะครับก็จะไปไวๆแล้วกัน ในขณะที่ผมทำเข้ามาเปิดฟรีด้วยเนี่ย ผมก็ต้องเช็คอันนี้ด้วยนะครับ จุดที่ 1 ก็คือ eFootball Point นะครับผมใครอย่าลืมมาเช็คด้วยนะครับ กดที่ Details ตรงนี้มันก็จะขึ้นบอกนะครับว่าแต่ละก้อนมันหมดอายุเมื่อไหร่นะครับ ผมก็จะต้องมาคอยดูตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วผมก็ดูว่าแต่ละ ID เนี่ยผมทำ full team อะไรไว้ ผมจะเลือกแลกตัวไหนนะครับผมแลกไปแล้วเนี่ยอย่างอัลเบิร์ตเฟเรแลกไปแล้วใช่ไหมแมนซิตี้ไม่ได้ทำ ID นี้นะครับผมมันก็แบบต้องดูนะอาร์เซนอลทำไหมอ่ะถ้าเกิดทำอาร์เซนอลผมก็จะแลกปีแลสไปด้วยประมาณนี้นะครับผมก็ดีกว่าให้มันหมดไปฟรีๆแบบนั้นนะเพราะตอนนี้เนี่ยที่ผมตุนไว้ตั้งแต่เกมภาคที่แล้วผมก็คาดหวังว่าพออัปเดต 2024 มันน่าจะต้องมีไอเทมเพิ่ม skill หรืออะไรมาให้เราแลกบ้างอ่ะสุดท้ายมันก็ไม่มีไอเทมเพิ่ม skill อะไรมาให้แลกเหมือนเดิมนะครับผม มีแค่เสื้อถ้าเกิดยังไม่ได้แลกเสื้อก็แลกไปนะครับผมเป็นสายสะสมเสื้อนะก็ยังดีปะอ่ะแลกเสื้อไปอีกสักอันนึงอ่ะถือว่าเป็นสายสะสมเก็บไว้ด้วยแล้วกันเพราะว่าเสื้อมันไม่มีหมดอายุอยู่แล้วนะครับถือว่าเป็น limited edition เดี๋ยวถ้าเกิดอีก42วันหมดก็คือหมดนะครับผมเดี๋ยวผมต้องมาเช็คตรงนี้ด้วยนะครับไอสิ่งที่2ที่ผมต้องเช็คนะครับก็คือลูกดราก้อนบอลนะครับอย่าลืมเข้ามาเช็คด้วยนะครับผมถ้าแพ็คดราก้อนบอลรอบหน้ามันจะมาประมาณวันที่5นะ5ตุลาคมนะครับก็เข้าไปดูว่าลูกดราก้อนบอลอันไหนเนี่ยที่หมดก่อนวันที่5อย่างอันเนี้ย วันที่4ตุลา25กันยานี่ก็ต้องแลกก่อนนะครับผมก็จะต้องแลก5ดาวกับ3ดาวไว้นะครับถ้าตัวที่ผมจะต้องแลกเนี่ยถ้าให้เลือกจริงๆจำเป็นต้องเลือกจริงๆผมจะเลือกลิสเจมมากกว่านะครับมากกว่าตัวอื่นนะครับเพราะว่าตัวอื่นมันก็จะเป็นกองหน้าอย่างเราตัวโรมาติเนสเนี่ยก็เป็นกองหน้าที่มีเยอะแล้วนะครับกองหน้ามันล้นทีมจริงๆแต่ตัวพวกแบ็คอะไรน่าจะหายากกว่านะครับส่วนตัว3ดาว4ดาวส่วนใหญ่ผมก็จะมาแลกตัว J League เอาไว้ใช้งานมากกว่านะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยตัวอีเวนต์ J League ผมเชื่อว่ามัน ก็ยืมตัวได้นะ ไม่ต้องแบบเก็บตัว J League เอาไว้เล่นก็ได้แต่ว่ามันก็จะได้เปรียบเพราะว่ามันตัวเป็นการ์ดพิเศษซึ่งค่าพลังก็สูงกว่าถ้าไปเล่นตัว J League เก็บทองอะเนาะ แต่ตอนนี้ก็ประมาณนี้แล้วก่อนแล้วกันนะครับผมก็ต้องเข้ามาจัดการอะไรแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ลุ้น Player of the Week น้องเขียวต่อครับผม ID นี้ บาซ่าบาเยิร์นอาร์เซนอลนาโปลีปารีสนะครับที่ทำไว้นะครับผมปุ๊บแต่ขอตัวพรีเมียร์ลีกด้วยพรีเมียร์ลีกก็จะได้ตัวดีๆ ดีแคไลซ์นะ สวยๆไปเลยจ้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดิโอเคได้ตัวแถวบนๆก็พอใจแล้วครับไป ID ถัดไป มาต่อกันเลยต่อกันเลยถือว่าเป็นการเคลียร์ไปด้วยในตัวนะครับเนี่ย ไปเปิดเลยแล้วกันครับได้ตัวไหนก็ค่อยลุ้นกันอีกทีนึงว่าลงทีมได้หรือเปล่านะครับ full team ได้หรือเปล่า full team มันมีนักเตะที่หมดสัญญาอยู่เยอะหลายตัวยังไม่ได้จัดระเบียบใหม่นะครับต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆก่อร่างสร้างตัวไปครับกดข้ามไปเลยดีกว่า ใครวะเนี่ย <laughs> ลียงเหรอ อ่ะลีวหรือลียง ID นี้ผมทำ full สเปอร์ไว้นะครับแฮร์รี่เคนอะไรพวกนี้ก็หมดสัญญาแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นใน shop นะใน eFootball Point Shop ตรงนี้ผมก็จะแลกเฮ้ยไม่ใช่ดิเกเรตแบรี่ไม่ใช่คนละตัวกันแล้วแบรี่มันแมนซิตี้เนี่ยต้องเรียกแลกล็อบบี้คีนนะครับผมนี่โอเค ก็แลกไว้นะครับดีกว่าหมดอายุไปฟรีๆนะครับผมโอเคแลกไว้นะเป็นตัวเก่าแหละเป็นตัวเก่าแหละแต่ผมลืมแลกไว้เพราะว่าถ้าแลกไว้เราไม่ได้ใช้เนี่ยมันจะวันหมดอายุมันจะเดินนะครับผมนี่เหลือ17วัน600แต้มอ่ะก็ขอแลกเสื้อไว้ด้วยอ้าวแลกเสื้อก็แลกไว้แล้ว แลกปีแลสไว้ด้วยแล้วกันนะกันลืมครับผมว่าการใช้ point ที่ดีที่สุดก็คือการแลกตำนานไว้ก่อนนี่แหละครับดีกว่าเอาไป ซื้อตั๋วต่อสัญญาผมว่าคุ้มกว่านะตั๋วต่อสัญญาก็ต่อได้60วันนะแล้วก็ตั้งใช้ point ตั้งเยอะเนาะโอเคแล้วก็เปิดฟรีครับเพราะฉะนั้นขอซอนได้ไหมซอนได้ไหมซอนได้ไหมเปิดฟรีปุ๊บไปเฮ้ยแต่ซอนเรามีร่างร้อยอยู่แล้วร่างปีกร่างร้อยอยู่แล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาตัวอื่นก็ได้ ปุ๊บข้ามไปเอ้ยได้ซอนเฉยเลยบ้าบอ บอกไม่เอายังจะมาอีกโธ่ <laughs> เอ้ย เวลาไม่อยากได้นี่ก็มาจ้า โอ้ยเอาตัวนี้ลงทีมไปปุ๊บนี่เรามีร่างร้อยอยู่แล้วอะไม่เอาเอาร่างร้อยใช้ไปก่อนโอ้ยน่าเห็นใจจริง ID นี้ทำแมนยูไว้แต่ยังแบบมีตัวที่หมดสัญญาอยู่เยอะนะครับแต่ผมได้กานาโชกับโอนาน่าไปนะครับเพราะฉะนั้นผมขอแลกที่ตัวที่อยู่ในแพ็คดราก้อนบอล5ดาวเนี่ยเป็นบูโน่ เฟร์นันเดสนะครับเพราะว่าบูโน่ผมยังไม่มีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นร่างดราก้อนบอลที่คอนเซปต์คือ new captain นะครับก็คือกัปตันคนใหม่ของแต่ละทีมนะครับบูโน่ก็เป็นกัปตันคนใหม่แทนเฮร์รี่แม็กไกวเออร์นะครับ โอเคลงทีมมานะครับอันนี้ก็ต้องจัดเป็น full team แหละถ้าเป็นแพ็คดราก้อนบอลนะครับ4ดาว4ดาว3ดาว3ดาวนะฮะก็ต้องแลกทิ้งไปนะครับผมดีกว่าให้มันหมดอายุไปเนาะ4ดาวผมแลกมั่วๆไปแล้วกันครับ <laughs> 4ดาว3ดาวก็มาแลกตัวญี่ปุ่นไว้นะครับเก็บไว้เดี๋ยวได้ใช้เจลีกเนี่ยอีเวนต์มาบ่อยนะครับผมแต่ตอนนี้มันก็อย่างที่บอกอ่ะมันสามารถยืมตัวเล่นได้อ่ะก็แลกๆไปก่อนเถอะเนาะตัวมันค่าพลังมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะระหว่างตัวการ์ดดราก้อนบอลกับการ์ดที่ยืมมาเนาะการ์ดยืมมามันก็เวลตันมาให้แต่ว่านักเตะที่มันอยู่กับทีมเรามันจะเก็บสถิติไว้ด้วยไงมันคือสีสันนะครับในการเล่นเกมนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือทำสถิติเก็บไว้กับทีมเนาะโอเคเหมือนว่าตัวไหนเล่นเยอะไม่เยอะอะไรพวกนี้นะ โอเค ครบครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเปิดน้องเขียวกันเหมือนเดิมนะครับผมก็เล่นแบบนี้แหละครับทุกวันเนี่ยก็ต้องทำจัดการอะไรแบบนี้จัดการข้อมูลสำคัญนะฮะ <laughs> จะได้รู้ทุกซอกทุกมุมหลายๆตัวหลายๆรูปแบบนะครับเวลารีวิวหรืออะไรนี่ผมก็ได้พูดได้หลายๆมุมไงไปไหนครับขอพรีเมียร์ลีก เฮ้ยไบตันป่ะ นึกว่าไบตันครับหลุยส์อัลเบโตของลาซิโออันนี้ไม่ได้ทำ full team ไว้ครับไปไอดีถัดไป เปิดแพ็คอยู่ฝนตกอีกแล้วมาลุ้นต่อครับขอพรีเมียร์ลีกครับแพ็คนี้ขอพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวเลย ขอพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวเลย นะขอตัวดีๆพรีเมียร์ลีกกดข้ามไปเลยครับไป พรีเมียร์ลีกป่าดูรูปการ์ด background ครับไม่ใช่แล้วตัวเดิมอีกแล้วโอ้โห โถ่เอ้ย ID นี้เนี่ยก็ full team อาร์เซนอลไว้นะครับสวยๆไปเลยไหมล่ะเอ้ยเพราะฉะนั้นนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นนักเตะปัจจุบันนักเตะตำนานนี่ผมแลกบิเลสไปแล้วด้วยนะครับผมก็ขอลุ้นตัวใหม่ของอาร์เซนอลนะครับผมมาดีแคไลซ์มาเลยครับแพ็คนี้ ID นี้ต้องขอลุ้นดีแคไลซ์เลยครับนะฮะเติมเต็มให้น้องหน่อยนะครับผมไปพรีเมียร์ลีกดีแคไลซ์นะครับตัวเดียวเลยลงทีมสวยๆมาพรีเมียร์ลีกจ๋า มาแล้วจ้าพรีเมียร์ลีกครับผมได้โปรดเถอะได้โปรดเถอะได้โปรดเถอะ โอ้ย โอ้ my god เวลาอยากได้มันไม่มา ตัวเดิมอีกแล้วลุยส์อัลเบโต ID นี้หลักๆเนี่ยผมทำเรอัลมาดริดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไว้นะครับเรอัลมาดริดก็ได้ทรงประมาณนี้อยู่นะครับยังไม่ค่อยเติมเต็มเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าของมาดริดเนี่ยจะสวยกว่านะมาดริดผมก็ทำไว้เหมือนกันนะครับนี่มีอะไร โอเคมาดริดก็จะสวยกว่านะครับเดี๋ยวในช็อป ID นี้นะผมก็ต้องแลกเหมือนกันนะ eFootball Point Shop นะครับผมเหลืออีก17วันเนี่ยก้อน 3,400 จะหมดไปเดี๋ยวผมกลัวลืมนะครับเพราะฉะนั้นผมจะขอแลกนี่เลยฮะแกเรตแบร์รี่ครับเป็นตัวใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาที่อยู่ใน eFootball Point Shop ถึงแม้ว่าจะเป็น4ดาวนะผมก็จะแลกเก็บไว้แล้วกันเพื่อจะเอาไว้ใส่เติมเต็ม Full City สวยๆนะครับสายสะสมแบบนี้แหละเนาะเก็บไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็สวยเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาไปใส่แมนซิตี้นะครับนี่สวยๆไป มา ลงทีมไปเลยตัวนี้แล้วกันนี่อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ใส่ไว้ก่อนค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บไปครับเดี๋ยวก็สวยเองฮะนี่โอเคแล้วก็เดี๋ยวเปิดแพ็คกัดชมพูนะครับเดี๋ยวผมขอดูตัวนี้ก่อนขอดูนี่ก่อนครับผมแพ็คนิวกับสตันนะครับเพราะว่ามีมาดริดด้วยนะฮะนี่ดานาโชผมมีเรียงว่านาโชเมื่อกี้เนี่ยมีหรือไม่มีแลกไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะถ้าเกิดว่ามันเข้า full team กับเราเนี่ยใส่ไว้ก่อนแลกไว้ก่อนนะครับนี่ผมแลกไว้เลยนาโชโอเคเข้า full team ของเราครับ full team มาดริดใช่ไหมแล้วตัวอื่นก็ ไม่น่ามีอะไรละไม่มี full team ที่เราทำแล้วโอเคประมาณนี้ครับแล้วก็ลุ้นโอ้ยตาลายถ้าตาลายกดไปกดมาขออภัยนะครับเพราะผมอยากไม่ให้มันช้าเกินไปนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยืดนะครับไปแต่ก็อยากให้เห็นรายละเอียดเวลาผมทำนู่นทำนี่เผื่อบางคนก็อยากรู้ว่าผมทำจัดการอะไรยังไงบ้างเนาะ เผื่อบางคนไม่รู้ในมุมมองที่เราอาจจะคาดไม่ถึงไงอ้าวพรีเมียร์ลีกมา ฮาแลนด์แต่ฮาแลนด์เรามีอยู่แล้วนะ แต่ขอร่างนี้ตันร้อยอู้ซอนมาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยแต่ฮาแลนด์ร่างใหม่นี่ตันร้อยนะครับผมร่างเก่าไม่ค่อยมีตันร้อยนอกจาก Showtime นะ โอ้ยซอนมาอีกแล้วโอ้โห เซ็งเลย ขอใส่นาโชไว้ก่อนเดี๋ยวลืมครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นาโชพอดีเลยฮะแทนอาราบาไปปั๊บเฮ้ยเอาซอนมาใส่ทำเพื่ออะไร <laughs> นาโชตัวนี้โอ้ยนาโชมีอยู่แล้วไปเขียวไม่เป็นไร งงนะตัวนี้งงทำเองงงเองนะครับอย่างนี้โอเค อันนี้ไม่พูดเยอะครับไอดีนี้เปิดเลยละกันเรายังไม่เห็นหน้าตาฮาแลนด์เลยนะครับหน้าตา <laughs> อย่าเปิดไม่ได้ฮาแลนด์เลยฮะ อันนี้ทำแมนซิตี้ไว้เหมือนกันครับขอให้ได้ฮาแลนด์ก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับปึ๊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 บ ไม่ใช่แล้วล่ะ โถ่เอ้ยไบตันครับไบตันผมก็ทำไว้เหมือนกันนะแต่ว่าไม่ใช่ไอดีนี้ครับเซ็งเลยเพราะฉะนั้นผมขอแลกแกดิตแบรี่ไว้ด้วยเลยแล้วกันครับขอเช็ควันหมด17วันโอเคพอดีเป๊ะเลยครับผมก็จะแลกแกดิตแบรี่ไว้ด้วยเลยจะได้ใส่ทีมแมนซิตี้ไว้นะครับผมโอเคไปดีถัดไปครับ ID นี้นะครับผมจะเริ่มต้นด้วยการแลกตัว eFootball Point เลยนะครับเพราะว่าทำ full City กับเชลซีไว้นะครับซิตี้นี่ผมก็ทำเยอะเหมือนกันนะครับผมซิตี้แลกเลยครับผมแกเรตแบรี่นะครับ 4 ดาว ก็น่าจะใส่มาเพิ่มเรื่อยๆเนาะคอนเซปต์ในตัวตำนาน Legendary ของ eFootball Point ก็คงเป็นเอาการ์ดชมพูมาให้เราแลกกันแบบนี้แหละครับผมน่าจะประมาณนี้ต่อไปแล้วครับผมเพราะฉะนั้นใครที่แบบเล่นแล้วกลัวเบื่อกลัวเสียอรรถรสอะไรงี้ก็ลองทำ full team เล่นดูนะครับผมเพราะว่านักเตะเราก็ขยายคลังได้นะครับแล้วผมก็จะแลกลิสเจมด้วยนะครับก็ทำ full เชลซีไว้เหมือนกันนะครับผมโอเคแลกไปเลย โอเคเพราะฉะนั้นตัวการ์ด Player of the Week นะฮะน้องเขียวของเรานะครับก็คงต้องเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ครับขอร่างใหม่ไว้ก่อนถึงแม้ว่าจะมีร่างเก่าๆอยู่นะถ้าไม่ใช่ร่าง Showtime ก็ขอร่างนี้นะครับร่างนี้ตัน100นะฮะ ขยายเวลาต่อสัญญาไปด้วยนะครับพรีเมียร์ลีกมา ขอฮาแลนด์ตัวแรกได้เปล่าลงทีมซิตี้เลยเสื้อฟ้าเอ้ยได้จริงๆด้วยโอเค ฮาแลนด์ตัวแรกแล้วก็เข้ากับ full แมนซิตี้ซะด้วยแต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ทีนี้แต่ไม่เป็นไรครับค่อยๆเก็บไปดูนะดูนะดูนะแมนเชสเตอร์อยู่ใสอยู่ใสอยู่ใสทำไว้นี่ลิเวอร์พูลก็ทำไว้เชลซีแมนซิตี้โอเคสวยเปล่าวะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พอดีเลยตัวเก่าหมดสัญญาโอเคลงทีมไปแล้วเมื่อกี้เราเอาแกเรตแบร์รี่มาแล้วด้วยนะครับผมนี่พอดีเลยอาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ว่าก็เริ่มมีเค้าโครงความสวยละ เปิดเลยครับอันนี้เปิดเลย ไม่ได้ทำ full team ตรงล็อกอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้ลุ้นอะไรมากนะครับไอดีนี้ก็ขอฮาแลนด์แล้วกันนะครับขอพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมแหละไปไหนไปไหนก็ขอพรีเมียร์ลีกไว้ก่อนนะครับผมเป็นลีกที่ทำ full team เยอะสุดแล้วล่ะ นะครับไปขอพรีเมียร์ลีกครับ ปึ๊บปึ๊บมาฮึบ โอ้ย ลีก้า4 ดาวโถยก็มีผิดหวังบ้างสมหวังก็ต้องผิดหวังบ้างใช่ปะ ไอดีนี้ผมทำบาซ่าไว้แล้วพอดีเลยครับผมกุนเด้ร่างเก่าหมดสัญญาพอดีเลยครับเพราะว่าผมก็จะได้ไปแลกตัวนี้เลยครับผมกัปตันคนใหม่ของบาซ่าฤดูกาลใหม่นะครับผมนี่เลยแบ็คขวาในแพ็ค New Captain นะครับก็เหมาะสำหรับใครที่ทำ full team แลกมาครับเก่งไม่เก่งไม่รู้แลกไว้ก่อนทำ full team ครับเซอร์เจโรเบโตหรือว่าเซอร์เจโรเบตูนะครับผม ตัวใหม่ครับแบ็คไม่ใช่ตัวใหม่กัปตันคนใหม่นะครับผมของบาซ่า พอดีเลยลงทีมพอดีครับสวยๆไปปึ๊บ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 โอเคสวยๆแจ่มๆมาเลือดใหม่เลือดใหม่สวยๆครับแล้วก็เปิดลุ้นต่อครับมาไป อันนี้ก็ขอพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมเพราะไม่มีตัวบาซ่าในแพ็คนี้นะครับ ขอพรีเมียร์ลีกมาฮาแลนด์เนี่ยมา super sub มาหน่อย ปึ๊บโอ้ยอิตาลีเฉยเลยยูเวนตุสไม่ได้ทำไว้นะครับผมไปไอดีถัดไปเลยดีกว่า ต่อมาอันนี้ทำ full บาเยิร์นไว้นะครับแต่ว่าเท่าที่ดูตัวในตัวแพ็คของ New Captain แล้วก็แพ็คการ์ดเขียวน้องเขียวเนี่ยไม่มีตัวบาเยิร์นเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมขอเปิดเลยแล้วกันได้ใครมาก็คนนั้นแหละครับผม <laughs> ไม่ได้ทำ full team กับไอดีนี้ ที่ตรงล็อกวันนี้นะครับแต่ถ้าเลือกได้ก็ขอฮาแลนด์มา ปึ๊บปึ๊บเบอร์7ซอนอีกแล้วอ่ะ ซอนโพสเชอร์มาอีกแล้วไปดีถัดไปเลยดีกว่า ID นี้ผมทำยูเวนตุสไว้นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างสวยแล้วล่ะ แต่บางตัวอาจจะยังไม่ได้อัพนะครับ นี่แล้วมีเกียร์ซ่าร่าง 99 ผมชอบด้วย ได้ 99 ไม่ถึง 100 เนาะแต่ดานิโลมีแล้วนะครับดานิโลเนี่ย อันนี้เหลือแค่ 37 วันนะครับ มีเวลาอีก 37 วันหมดอายุนะครับ แล้วดานิโลเนี่ยอยู่ทั้งในแพ็คของน้องเขียวนะครับ การ์ดเขียว Player of the Week ก็มีนะครับ แล้วก็การ์ด New Captain ก็มีเหมือนกัน กัปตันคนใหม่ของยูเวนตุสนะครับ ผมขอลุ้นแพ็คนี้ก่อน การ์ดเขียวก่อน ขอลุ้นน้องเขียวให้ดานิโลออกก่อน ถ้าดานิโลไม่ออกผมก็จะไปแลกดานิโลที่อยู่ในแพ็คของ New Captain นะครับผมมาใส่ full team ไว้นะครับ ขอซีรีอาครับซีรีอามา โอ้โหลิก้า4ดาวอีกตัวเดิมลุยส์อัลเบโตเอ้ยตัวอะไรนะ ชื่ออะไรนะเนี่ยมาคิส มาคิสมาคิสเพราะฉะนั้นผมก็ขอต้องแลกเลยครับ ใช้ดราก้อนบอล5ดาวมาแลกดานิโลในนี้นะครับผม อันนี้เป็นร่างแบ็คขวานะ แต่ร่างเก่าของผมเป็นเซนเตอร์นะครับ แต่จริงๆก็ยืนเซนเตอร์ได้แต่ผมชอบให้เขายืนแบ็คขวามากกว่านะฮะ โอเคแลกมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาลงทีมครับ ยืนเซนเตอร์ไปเว็บได้เหมือนกันแต่ยังไม่ได้อัพเดี๋ยวค่อยอัพ โอเค สวย อันนี้ทำ full team ปารีสไว้นะครับ แต่ว่าแพ็คการ์ดเขียวไม่มีตัวปารีสเลยนะครับ เพราะฉะนั้นขอเปิดเลยแล้วกันนะฮะปึ๊บ ไป ข้ามไปเลย ขอฮาแลนด์มา กว่าจะเสร็จแต่ละ ID เนี่ย ผมต้องไปเล่นอีเวนต์เนี่ยคือหลายวันมากนะครับ กว่าจะเปิดคลิปนี้ได้เนี่ย ไม่ได้เว้ย เข้าสู่ ID สุดท้ายครับ ID นี้ขอเป็น ID สุดท้ายแล้วนะครับผมเป็น ID ที่แหมผมก็ลังเลอยู่เหมือนกันว่าผมจะเล่นแบบหนักขึ้นนะสำหรับ ID นี้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเปิดเชฟเชนโก้ได้ชไนเดอร์ได้และตัวดีๆก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ ID นี้นั้นนั่นแน่ เพราะฉะนั้นเราต้องการเออร์ลิงฮาแลนด์ครับผมมาเป็นตัว super sub ให้กับ ID นี้หน่อย เป็นตัว super sub ให้กับเชฟเชนโก้ผมหน่อยนะครับผมมาไหนวะเฮ้ย ยังเล่นไม่ครบเหรอ ยังเล่นไม่ครบเหรอครับเนี่ยไม่กอดพลาดไปได้ไงเนี่ย โอ้โหโอ้ยังเล่นไม่ครบครับ ยังไม่ได้เล่นด้วยแหละ โอ้โหอีเวนต์ยังไม่ได้เล่นนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้นอกรอบแล้วกันนะฮะ <laughs> แต่ต้องเล่นให้ครบแน่นอนเดี๋ยวกลับมาเปิดนะครับ เพราะว่า ID นี้ก็สนุกดีนะ เล่นแล้วสนุกดูดีนะครับผมตัว Epic Booster นะครับผมโอเคครับ ประมาณนี้นะครับผมน้องเขียวเกือบลืมไปซะแล้วนะฮะแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.